ถ้าท่านได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าท่านได้เป็นนายก ท่านจะแก้ไขอะไรก่อน นะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ย ได้เป็นนายกหมุนเวียนกันเนี่ยได้เป็นนายกสักครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านจะทำยังไง ท่านจะทำอะไรก่อน นะครับผม สวัสดีครับพบกับ อสูรกายสายล่านะครับผมวันนี้ทุกท่าน เราจะมาพูดถึงเรื่องสสนะครับผมนายกรัฐมนตรี ที่เราเนี่ยเลือกตั้งเลือก ให้เขา ไปเป็นผู้นำของเราเนี่ยไปเป็นตัวแทนของเราเนี่ยเขาทำอะไร ตอนนี้ ท่านนายกทักษิณเนาะกลับมาแล้วนะครับผมท่านก็ เข้ามาอันดับแรกเรื่องปากเรื่องท้องแน่นอนอยู่แล้วครับผมต้องมาอันดับหนึ่ง อันดับแรกอยู่แล้วนะครับผมก็ มาถึงก็แจกเงินครับผมเงินหมื่นทุกท่าน ได้รับ หรือยังครับผมได้รับแล้วถ้าท่านไหนได้รับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับอสูรกายเนี่ย ก็ยังไม่ได้รับนะครับผม ยังไม่ได้รับเงิน หมื่นนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เขา คือ ตรวจสอบนะครับผมก็คือรายได้ก็คือตัวเลขนะครับผม การเดินบัญชีนะครับผมก็อาจจะ เยอะนะครับผมแต่ว่า ท่านเขาไม่ได้ตรวจหนี้สินนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีเงินแบบว่า ผ่านบัญชีเข้าออกอะไรอย่างเงี้ย500,000 บาทอย่างนี้เขาก็ไม่ให้นะครับแต่เขาไม่คิดว่า 500,000 บาทเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ย สักปีหนึ่งเนี่ย ไม่ถึงนะครับสัก2 เดือนนี่ก็จบแล้วนะครับผม สำหรับคนที่มีหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับผมจบนะครับเขาไม่ได้ตรวจสอบเรื่อง หนี้นะครับผม วันนี้ก็เรามาวิเคราะห์กันนะครับผม ทุกท่านเคยได้ยิน นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ระดับด็อกเตอร์ อะไรมาแล้วแต่วันนี้พวกเราชาวบ้านเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมมาพูดคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเราได้เป็นนายกเนี่ยหรือว่า นายกของเราเนี่ย หรือว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยควรจะต้องทำยังไงนะครับควรจะแก้ไขอะไรนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมเป็นนะครับผมมีโอกาสนะครับผมหรือว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ นายก ควรทำนะครับผมไม่คิดว่าอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกนะครับ ผมคิดว่าท่านทักษิณเป็นนะครับตอนนี้เป็นนายกอยู่นะครับผม ไม่ใช่แค่เรื่องปากเรื่องท้องนะครับผม ไม่ใช่ว่าแค่มาแจกเงินหมื่น แล้วมันก็จะจบ แล้วมันก็จะหายนะครับผม หายจนนะครับ มันไม่มีทางหรอกนะครับผม ไอ้เรื่องเนี้ย ผมเข้าใจครับ แจกเงินน่ะมันได้คะแนนแน่นอนครับผม ทุกๆรัฐบาล เขา ส่วนมากเขาจะทำกันอย่างนี้ แล้วก็ เศรษฐกิจอย่างอื่นก็ค่อยๆทำควบคู่กันไปนะครับผม แต่ว่าสิ่งอื่นเนี่ยผมอยากให้ทำควบคู่ไปด้วย คือการแก้กฎหมายครับ คือพวกท่านเข้าไปเนี่ย ท่านไม่เคยแตะกฎหมายเลย อย่างเช่นเนี่ยหนึ่งผมจะยกตัวอย่างกฎหมายฉ้อโกง ท่านเคยแตะไหมท่านเคยไปแก้ไขไหม ผมคิดว่าท่านสสท่านรัฐมนตรีท่านไม่เคยเจอหรอกครับ ในกรณีที่ฉ้อโกงแบบนี้ อันนี้คือผมเจอมากับตัวเองนะครับ อันนี้คือ จ้างทำของก็คือจ้างทำบ้านนั่นแหละครับ นี่ครับ มีรูป มีสัญญา มีอะไรหมดนะครับผม อันนี้คือ ผมเนี่ยจ้างเขาไป500,000กว่าบาทนะครับผมได้เท่านี้นะครับผม ได้เท่านี้ไปฟ้องศาลเนี่ยได้อะไร ได้กระดาษใบเดียวนะครับ มันตีเป็นคดีแพ่งนะครับเขาไม่ได้เป็นแบบคดีฉ้อโกงนะครับ คดีแบบนี้เนี่ยคุณเอาหัวอะไรคิดครับ ท่านนักกฎหมายทั้งหลายท่านที่เขียนนะครับพี่ๆน้องๆคิดว่ายังไงครับ มีสัญญาเรียบร้อยทำกันเรียบร้อยนะครับผมสัญญามีนะครับผมแต่ ไปฟ้องไม่ได้อะไรนะครับผมอยากรู้ว่า เอาหัวอะไรคิดนะครับผมท่านสมควรที่จะไปแก้ไขเรื่องนี้ นอกจากปากท้องของประชาชนนะครับท่านสมควรนะครับผม เรื่องนี้ เอาหัวอะไรคิด ว่าไม่ใช่ฉ้อโกงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ กฎหมายยาเสพติดนะครับผม ทุกวันเนี้ยบ้านเมืองเราเนี่ยพี่ๆน้องๆรู้ไหม ว่ายาบ้าบ้านเราเนี่ยมันเม็ดละกี่บาท ผมรู้มาใครๆก็รู้ตำรวจก็รู้ครับรู้กันหมด ใครๆก็รู้ว่าเม็ดละไม่กี่บาท30 40 50 บาทใช่ไหมครับ แล้วปล่อยให้เป็นอย่างนี้เหรอ แล้วก็ เราก็ต้องทำให้มันน่ากลัว กฎหมายมันต้องเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะสงบได้ไง แล้วก็คนติดยา คลั่งยา ออกข่าวอยู่บ่อยๆ คุณไปทำอะไรกับเขา คุณจับไป คุณก็แค่ไปขัง ทำอะไร บำบัด ทำอะไร แค่นั้น แล้วก็ปล่อยออกมา เขาก็ทำอีก แล้วก็ไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ฆ่าคนตาย อย่างเงี้ย ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วคุณอยู่แค่นี้เหรอ ทำแค่นี้เหรอ ผมอยากรู้ พี่ๆ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นว่ายังไงครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะจัดการเลย เอามันไปขังลืมเลย ขังลืมเลย ไม่ต้องไปสนใจมนุษยธรรมหรอก แล้วก็ไอ้ยาเสพติดเนี่ย พวกคุณก็ไม่เดือดร้อน นักการเมือง คุณน่ะเป็นคนรวยใช่ไหม ฉ้อโกงนี่ รับทำของเนี่ย สร้างบ้านเนี่ย ผมว่าระดับ สส. ก็ไม่เคยโดน ไอ้ที่โดนๆ เนี่ย ฉ้อโกงทำบ้านเนี่ย สร้างไม่เสร็จเนี่ย เยอะ ก็ชาวบ้านทั้งนั้นที่โดน แล้วก็เรื่องยาเสพติด ก็ชาวบ้านตาดำๆ พวกท่านเนี่ยไม่เคยคิดถึงจุดนี้เลย แล้วก็คนคลั่งยา มันเดือดร้อนใคร ก็เดือดร้อนชาวบ้าน พวกท่านนะไม่เคยเจอหรอก ไม่เคยสัมผัสกับสิ่งพวกนี้ ท่านก็เลยไม่เห็น ท่านก็เลยไม่รู้ ท่านก็เลยไม่ได้มาสนใจในจุดนี้ ท่านก็มาแจกเงินหมื่น ถามว่าเงินหมื่นน่ะใช้ได้กี่วัน ใช้ได้กี่วันครับ ผมไม่ได้ว่าแจกเงินหมื่นไม่ดีนะครับ แจกเงินอ่ะมันดีครับ มันสำคัญสำหรับหลายชีวิตครับ บางชีวิตเนี่ยเขาไม่มี เงินหมื่นเนี่ยสำคัญมาก แต่ว่าคุณต้องไปดูแก้กฎหมายเรื่องอื่นด้วย เรื่องฆ่าคนตาย ฆ่าคนตายเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยกับการที่เซ็นเซอร์ใบหน้า เวลาเอาไปทำแผนประกอบคำสารภาพเนี่ย ใส่หมวกกันน็อก ปิดบังใบหน้า คุณจะปิดทำไม ผมอยากรู้ มนุษยธรรมแบบเนี้ย ภาษาชาวบ้านอย่างผมอย่างท่านๆ นะ ท่านคิดเหมือนผมไหม พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ผมว่ามันปิดบังคนชั่ว ประจานมันไปเลย ให้เห็นหน้ามันไปเลย มันจะได้เกรงกลัว ออกสื่อไปเลย อันเนี้ยฆ่าคนตายติดคุก 4-5 ปี 10 ปี ถึงเวลาได้รับอภัยโทษออกมา แล้วก็ไปทำอีก คนบริสุทธิ์ตายเพราะไอ้พวกเนี้ยมาสักเท่าไหร่ ท่านก็ไม่รู้ ท่านก็ไม่เคยเจอ เพราะว่าท่านน่ะอยู่ในชนชั้นอีกชั้นหนึ่ง ท่านไม่เคยเจอเหมือนพวกชาวบ้านอย่างเราๆ อย่างมือปืนรับจ้างเนี่ย ผมว่าประหารชีวิตดีไหม พี่ๆ น้องๆ เพราะว่ามันเป็นอาชีพนะท่าน คนดีๆ เนี่ย เขาไม่ไปทำอาชีพอย่างนี้หรอก อาชีพมือปืนรับจ้าง อาชีพฆ่าคน คนดีๆ ที่ไหนเขาทำกัน มันไม่ใช่คนแล้วครับ มันไม่ใช่มนุษย์แล้ว มันเป็นสัตว์นรกแล้ว จัดการครับ สังคมเราจะได้น่าอยู่ขึ้น ประหารอย่างเดียวครับ หรือไม่ก็เอาไปขังลืมครับ กลัวอะไร กลัวทำไม แล้วก็ฆ่าแล้วข่มขืน ข่มขืนแล้วฆ่า ติดคุกออกมา ก็ไปทำอีก คุณอย่าให้โอกาสไอ้พวกนี้ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเดน เดนมนุษย์ จริงๆ ผมว่าไปบริหารประเทศเนี่ย คนอยากไปบริหารประเทศเยอะแยะ มันไม่มีโอกาสได้ไป ถ้าท่านนะมีเงินมีทุนถึงได้ไป ท่านนะหันมาดูตรงข้อกฎหมายมั่ง ท่านไม่เคย ไม่ว่ารัฐบาลไหน ไปแตะอะไรอะกฎหมาย ไปแตะมาตรา 112 เกี่ยวกับเจ้า เกี่ยวกับนาย เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ท่านไปแตะทำไม ทำไมท่านไม่แตะพวกนี้ แตะพวกยาเสพติด ฉ้อโกงอะไรพวกเนี้ย ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย ชาวบ้านตาดำๆ เนี่ย รับสร้างบ้าน สร้างบ้านไม่เสร็จ รับเงินไปเกินไอ้งวดน่ะ เขาเป็นคนทำสัญญามา ผมเจอกับตัวเองนะครับ เนี่ย ไอ้หน้าตาคนที่ทำเนี่ย ก็ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย นะฮะ 500,000 กว่าบาท อย่างเงี้ย รับไปฟ้องเอาอะไร เสียค่าทนาย เสียค่าทนายอีก 10,000 กว่าบาท เสียค่าเสียเวลาอีก แล้วก็ได้มาแค่เอกสารว่าตัดสินแล้วนะ ให้นายนี้นายนั้นรับผิดชอบเสียค่า เอาเงินมาคืนเท่านั้นเท่านี้พร้อมดอกเบี้ย แล้วก็ตำรวจไปจับไม่ได้ คุณจะทำเพื่ออะไร เอาหัวอะไรคิดกฎหมาย ชาวบ้านตาดำๆ นายสี นายแดง นายดำ เขายังรู้เลย เขายังเขียนกฎหมายเป็นเลย อันนี้พวกท่านเนี่ย แม่งตัวเงินตัวทองจริงเลย ที่เข้าไปแล้วไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรเลย ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริงๆ นักการเมือง พวกนายกรัฐมนตรีบางคน พวกนี้ ผมเนี่ยขอฝากไว้เท่านี้นะครับ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร มีความคิดเห็นเหมือนผมไหมนะครับผม คอมเมนต์มาพูดมาจา มาคุยกันได้นะครับผม ก็ใส่อารมณ์นิดหนึ่งครับ พอดีว่าคดีฉ้อโกงเนี่ย ผมโดนมาครับ ไปทำอะไรเขาไม่ได้ แล้วก็ไอ้คนผิดเนี่ย คนถูกเนี่ย ไปอะไรอะ ไปโพสต์ไปอะไรเนี่ย เขาแจ้งเราเนี่ย เป็นคดีอาญานะครับ กฎหมายไทย เอาหัวอะไรคิดไม่รู้ ไอ้คนที่เขียนเนี่ยแม่งสุดยอด เอาหัวอะไรไม่รู้คิด โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมก็มาพูดมาคุยกันเท่านี้นะครับผม ถ้าท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้เป็นนายกเนี่ย ท่านจะแก้ปัญหาอะไรนะครับผม สำหรับผมจะแก้เรื่องพวกนี้ครับ แล้วก็มีอีกเรื่อง เรื่องตะเข็บชายแดนเนี่ย ต้องแก้ให้หมด ไม่ต้องมีอะไรอะ เขาเรียกว่าไม่ต้องมีอะไรอะ เหมือนกับเกาะกูดอะ เราต้องจัดการให้หมดนะครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ คิดยังไงก็มาตอบมาพูดคุย มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ